ทำไมถึงอยากได้ อันนี้ดูประโยชน์ของมันนะ อืม อ่า ปกติใช่ไหม ปกติ สายชาร์จ เรามีสายชาร์จใช่ไหม แล้วก็มาเสียบที่รถไฟฟ้าใช่ไหม เนี่ยเราก็มาเสียบเข้าช่องมัน แต่ถ้าเรามีแหล่งจ่ายไฟ ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่สำรอง แต่มันเป็นตัวจ่าย มันเป็นแบตสำรอง แต่มันเป็นตัวจ่ายให้ตัวนี้ แล้วมันจะรับไฟได้ยังไง ในเมื่อ สองหัวมันหน้าตาเหมือนกัน เราก็เลยจำเป็นต้องมีหัวแปลง สองทางเป็นอันเดียวกันนะ อ่าเราดูดูสายไฟมันมีไฟมาเท่าไหร่ จิ้มเข้าไป โวลต์ลอยเก้าสิบเอ็ดโวลต์เนาะ แดดมันแรง นี่ปุ๊บ อ่ะ ดูไฟในแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ อ่า ตัว แผงที่อยู่ข้างบนเนี่ย อืม มันก็ให้ไฟชาร์จได้ มันก็ แบตแบตเตอรี่เรามันรับได้เก้าสิบโวลต์ มันก็รับได้สบาย ก็มันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์สเปค ก็ไม่เกินสองแอมป์อ่ะ มันก็มันมือสองมันก็ดี ไฟไม่แรงแบตเตอรี่ก็ไม่เสียหาย เพราะสเปคแบตเตอรี่รับได้ประมาณ สองจุดสี่ โวลต์ max ไอ้ สองจุดสี่ แอมป์ max ทีนี้เราก็ ต่อ นะ เราก็ต่อขั้ว เนี่ย แล้วก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นเหมือนไม่ใช่ fast charge เป็น slow charge เพราะว่าตัวนี้สเปคไม่เกินไม่เกินสองแอมป์ก็เป็นเหมือนเหมือนใช้ไฟบ้านธรรมดาแหละ อาจจะแรงกว่านิดๆ แต่ว่าเป็นฟรีเพราะใช้โซลาร์เซลล์ ไม่ต้องผ่านหม้อแปลงก็เสียบ นี่นี่ประโยชน์มหาศาลครับผม